ค่ะ วันนี้เราจะมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันนะคะ ก็เราเคย ให้ดูแล้วนะคะ การทำจุลินทรีย์ของสังเคราะห์แสงของเรานะคะ เราก็ทำไว้เยอะพอสมควรนะคะ ดูข้างๆนี้นะคะ ดูข้างๆนี้ก็ขวดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเรานะคะ ที่ตากแดดอยู่นะคะ ก็แดงเต็มเลยนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะที่เราทำไว้นะคะ ก็บางส่วนก็แดงแล้วนะคะ อีกบางส่วนก็เพิ่งทำนะคะ ก็เริ่มจะแดงกันแล้วนะคะทำไม่เยอะเลยนะคะ ก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นานอยู่นะคะ หลายปีนะคะอันนี้ฉีดกับ เรา ไปฉีดกับพริกนะคะ มันจะถูกกันกับพริกมากเลยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะเยอะฉีดบ่อยนะคะ ก็1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ ค่ะอันดับแรกนะคะ เราต้องเตรียมก่อนนะคะ คือเตรียมน้ำนะคะ เตรียมน้ำดื่ม เตรียมขวดนะคะ เตรียมขวดน้ำนะคะ ที่เราจะทำนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าบริสุทธิ์นะคะ น้ำเปล่าบริสุทธิ์ก็ประมาณเท่าไหร่ดีนะคะ อย่าให้เต็มนะคะ เดี๋ยวมันจะไล่อากาศอีกทีหนึ่งแล้วขวดมันก็ต้องแฟบนะคะ เดี๋ยวมันจะระเบิดนะคะ เอาน้ำพอประมาณแค่นี้นะคะ
Wow.
ประมาณนี้นะคะ มาไว้แล้วก็มีไข่ ไก่1ฟองนะคะ ไข่ไก่1ฟองนะคะ เราไม่ได้ทำเยอะนะคะ ก็ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะคะกะปิ1ช้อนโต๊ะนะคะกะปิกับน้ำปลานะคะ แล้วก็ อุปกรณ์แค่นี้นะคะ ก็มีแก้วนะคะ แก้ว1ใบ แก้วหาเก็บเอานะคะ ก็ ตอกไข่นะคะ อันดับแรกก็ตอกไข่นะคะ ก่อนเอาไข่ใส่เราก็เอากะปิออกดีกว่าเนาะโอ้กลิ่นดีมากเลยนะ คนก็บางคนไม่ชอบก็จะบอกว่าไม่หอมแหละ แต่บางคนชอบก็จะนึกถึงอะไรคะ นึกถึง มะม่วงเนาะ นึกถึงพริกป่น น้ำปลาก็มีพริกป่นนะคะ ก็มะม่วงนะคะ ของอะไรเปรี้ยวๆอย่างนี้นะคะ เข้ากับมะม่วงดีเนาะ น้ำตาลเนาะ แต่ไม่เกี่ยวกับไข่นะงาน ไอตัวนั้น แต่ตัวนี้เกี่ยวข้องกับไข่นะคะ กะปิมีไคโตซานจากเปลือกกุ้งนะคะ ตอนนี้เราใส่เข้าไปเลย ใส่กะปิเข้าไปเลยนะคะ กลิ่นดีมากเลย นะ ใส่กะปิเข้าไปเลย ใส่กะปินะคะ เป็นน้ำปลา ค่ะ ใส่น้ำปลาเข้าไป เอาช้อนโต๊ะ ประมาณ ช้อนโต๊ะเนาะ ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ ไข่ แค่นี้เองนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง คน ให้เข้ากัน ใส่ไข่อีกก็ได้นะนี่ รู้สึกว่ากะปิจะเยอะ แล้วเราจะทำให้มันแดงเลยนะคะ วันนี้ต้องแดง ทำยังไงอ่ะ ให้กะปิกับให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราทำวันนี้แล้วแดงวันนี้นะคะ มีวิธีง่ายๆอย่างที่เราบอกนะคะ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็ผสมลงไป คนให้เข้ากัน ได้ละ ได้ละ กะปิเยอะไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ น้ำเปิดฝาออก ง่ายๆเลย แป๊บเดียวได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 1 ช้อนโต๊ะค่ะ กะปิจะนิดเยอะไปนิดนึงตัวนี้ จริงๆต้องเพิ่มไข่อีกสักฟองหนึ่งนะคะ แต่ไม่เป็นไร หยดลงไปแค่นี้เองนะคะ ใส่ไปอีกหน่อยนึง คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้ของเราคนยังไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ใส่เข้าไป อันนี้เราจะทำยังไง เราจะใส่ให้ทุกขวดเลยนะคะ ปิดฝาก่อน ปิดฝาแล้วก็เขย่า เขย่าให้มันเข้ากัน อันนี้คือได้แล้วจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราจะทำยังไงให้มันแดงเร็ว สักครู่ค่ะ ค่ะ เรามาดูวิธีลัดนะคะ ที่จะทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำไปเมื่อกี้นี้นะคะ เป็นเร็วนะคะ แดงเร็วนะคะ แล้วก็มีวิธีลัดนะคะ แล้วก็เอาตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เป็นแล้วนะคะ ก็ ที่เป็นแล้วนะคะ เอามาผสมนะคะ แค่นี้เองนะคะ เราไปตากแดดนะคะ ก็ถ้าโดนแดดแรงๆ เธอก็จะเป็นเร็วนะคะ ก็นิดเดียวเองนะคะ เสียเวลาไม่กี่นาทีนะคะ เราก็จะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ แดงเร็วค่ะ กำลังเป็นนะคะ ตัวนี้กำลังเป็น เพิ่มไปหน่อยนึง เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ มีสีแดงแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นเร็วนะคะ จะโดนแดดก็วันนี้ก็แดงเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเอาไปตากแดดกันเลยนะคะ เราเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำมาตากแดดเลย ค่ะ ตัวนี้เริ่มแดงแล้วแต่จะแดงช้านิดนึง เพราะว่าขวดก็จะหนา ขวดนี้จะหนา อันนี้คือเราเพิ่งทำนะคะ เราเพิ่งทำมันก็จะมีตัวที่แดงแล้วก็เยอะอยู่ นะคะ ก็เราทำไมเราทำไว้เยอะจังเลยอ๋ออันดับหนึ่งนะคะ เราก็จะแจกด้วยส่วนหนึ่งแล้วเราก็จะเอาไปใช้งานเราด้วยส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำมันเป็นประโยชน์จริงๆนะคะ ผสมน้ำ20 ลิตรนะคะ ต่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1 ลิตรนะคะเอ้ยไม่ใช่1 ลิตรสิพูดผิดนะคะ ก็1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ ผสมกันแล้วก็เอาไปฉีดใส่แปลงพริกกะเหรี่ยงของเรานะคะ หรือ ปรับปรุงบำรุงดินก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวจุลินทรีย์มันก็จะไปย่อยสลายพวกไอตัวเชื้อโรคนะคะ แล้วก็ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่มีไคโตซานเนี่ยไคโตซานมันก็จะดีเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ